อยู่กันใน part ที่ 2 แล้ว ถามว่าชี้ไม่ชี้ ผมทำคลิปไปแล้วนะ part ที่ 2 ผมลงไม่ได้ผมก็เลยต้องมาทำใหม่อ่ะ part ที่ 2 อันนะ ไม่ใช่มัน 20 นาทีไง ก็เลยลงไม่ได้ แล้วก็จะมาเล่น แบบเล่นเหมือนเดิมนะครับคำตกลงนะครับ ไม่ใช่ผมทำไปแล้วแต่ลงปุ๊บลง YouTube ปุ๊บมันลงไม่ได้ก็เลยต้องมาทำใหม่ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องมาลงใหม่ ต้องมาลงใหม่อีกครั้ง12 นาทีก็จบแล้วจบนี้ก็ ใครก็ไปยิงตรงนั้นแหละ แต่ชื่อพระเจ้าแล้วเพื่อน เอ้ยมีคนจำเทคนิคการวนของผมได้แล้ว วนอะปลุกชีพพระเจ้าเว้ย เฮ้ยอย่ามาวนตามครับ เนี่ยเขายังมาใส่รองเท้ามาเลย เขาไม่ใช่ผมเงียบก็ขอโทษ12 วิเอ้ย12 นาทีหรือ12 วิผมก็จะจบคลิปนะครับวันนี้ยังไม่ถึง12 นาที ตอนนี้2 นาที อันนี้ครับแล้วก็ มาพาขี้เหรอเราเดี๋ยวแกล้งเพื่อนใหม่นะครับ อย่าทำแบบนั้น เอาจริงไม่มีใครเห็นเลยเหรอ เอาจริงแล้วนะไม่มีใครเห็นเลยครับ ไม่มีใครเห็นเลยครับไม่มีใครเห็นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไปครบก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ผมทำคลิปอีกต่อไปเยอะแยะแล้วนะครับทุกคน part ที่ 2ก็คือ part สุดท้ายแล้วนะ part ที่ 2อ่ะ part ที่ 2คือตอนสุดท้ายนี่หว่าผมบอกไปแล้วนี่หว่า คุณจะวิ่งเข้าไปใส่ตุ้มอ้าวเฮ้ย ใครแต่ใครเนี่ยไอ้ตัวม่วงๆผมรู้เขาถือน้ำยาแล้วก็ดีไง น้ำยานะมันมีเวลาลดด้วย แต่จริงๆนะ อีกนาทีกับ19นาทีกับ18นาที17นาทีน่าเลี้ยงได้มั้งไม่ใช่ แบบที่44น้องตูดงอนมันไม่ชอบผมไม่ชอบผมไม่วิ่งจุกหรอก ถ้าตูดงอนอ่ะผมไม่ชอบวิ่งจุกกับมัน ว่ามัน บ้ามาฆ่าเรา มันเคยโดนมันบิดคอหนึ่งครั้งตอนที่ผมทำ part ที่2ไม่ใช่ตอนนี้นะไม่ใช่ผมเพิ่งทำ ว่าตอนเมื่อกี้น้ำผมทำแล้วมันไม่ได้ไง ไงตุดงอนมันออกมาแล้ว เฮ้ยตุดงอนจอมบ้าข้างระวัง ขยับมาหักตายใช่ไหมไง ใครเงียนหลังอ่ะเดี๋ยวจะตาย เอาไปเข้าลิฟต์ก่อน เข้าทัน นี่ไง มาแล้ว ใครมันไปยืนตรงนั้นวะนั่นอ่ะ เอ้ยใจเย็น นักเรือถอดเสื้อโชว์กัน เฮ้ยเอาหน้านี่กันเหรอเอาหน้าบุกกันเหรอ มันมีเพลงการ์ตูนแคทอยู่ครับ แต่เนี้ยของผมมันไม่ออกเสียงไง เสียงมันดับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเสียงมันดับ ลองเพื่อนทำไมไอ้ตรงนี้มันขึ้นแดงๆหมดแสดงว่ามันมา กระโดดแล้วมันมา เรื่องมันไวแปลกๆวะทำไมมันไว อย่าไปล่อมัน เอา วิ่งออกไปแล้วตาย เฉย เอาหนตายได้ไงอะครับทุกคน หมดนาทีแล้ว ตายได้ไงอะ วีดีปุ๊บชวบ เร็วๆ แปะ งงเฮ้ยเข้ามาแล้วเปิดเลย แบบนี้คุณครูนะคุณครูอย่าตีตูดผมว่าผมขึ้นชั้นนี้ ตอนนี้แหลกแล้วนะครับ เฮ้ย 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 คุณข้างไปแล้ว มัน7 นาที 14แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเงียบไปนานใช่ไหมล่ะ ผมเงียบไป ตอนนี้ ตอนนี้นะครับทุกคน อะไรผู้หญิงหัวร้อนเหรอ คุณครูนะ เอาแล้วตอน part ที่ 2เมื่อกี้ที่ผมทำผิดพลาด ผมทำผิดพลาด อันตราย อันตราย โปรดทราบขอให้ทุกท่านปลอดภัย เฮ้ย ฝาลุกเลย ตามมา อยู่กันต่อนะครับทุกคน กลับไปแล้ว เอาจุดไว้ดีกว่า เดี๋ยวเยอะนะครับ อันนี้จะมานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ย อันนี้ part ที่ 2 นะ part ที่ 2 นี่คือ part สุดท้ายแล้ว โอ้ มา นั่นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอเพียงแค่ตอนนี้นะครับทุกคน ลาก่อน บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปเยอะๆเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ไปได้แล้ว